ถวายความเคารพ อนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละ อนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละ ทั้งหมด ตรง
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลากลางจังหวัด ในโอกาสเดินทางเข้ารับตำแหน่งใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีส่วนราชการให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางวิยดา นราดิศร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ ในโอกาสเดินทางเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คนที่ 43
ขออยากมาเยี่ยมมาคารวะ
ครับ
มทบ. 33
ครับ ขอบคุณผู้ว่า ท่านนายกเลยครับ
ขออนุญาตครับ หนึ่ง สอง สามครับ
นี่เป็นรูปประคำนะครับ จากเหล็กก้อนนี้ พอดีผมเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ ผมเลยขออนุญาตนำเอาเหล็กก้อนนี้มาเผยแพร่ ก็เป็นเรียกว่าเป็นความเชื่อถือของคนที่นู่นนะ เหล็กก้อนนี้ก็มีคุณสมบัติของในเรื่องของความแข็งแกร่งนะ ก็จะไปใช้ที่นั่นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของป้องกันพวกสิ่งที่เป็นอัปมงคล สายพวกอะไรไม่ดีอะไรต่างๆ ขออนุญาตนะครับ ยินดี
อีกรูปนะคะ
มีคนยื่นมือเข้าไปล้วงมาคนหนึ่งอะ
แล้วบ่อตั้งเรือมาครับ แต่บ่อแค่นี้
ขออนุญาตนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นพวกเพชรทับทิม ค่ะ ลงยาก็ขึ้นเป็น ศิลปะ เป็น